คนนี้จะเป็นบุตรชายของกษัตริย์แห่งแคว้นสางและเหตุผลที่เด็กชายคนนี้ถูกจับขังเอาไว้ก็เนื่องจากว่าตัวของเขาได้ทำลายทาสคนหนึ่งจนบาดเจ็บสาหัสมันทำให้กษัตริย์ในแคว้นสางหรือว่าพ่อของเขารู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากและตัดสินใจที่จะทุบตีและเฆี่ยนตีชายคนนี้และก็จับชายคนนี้มาขังเอาไว้ในตอนนี้เด็กชายคนนี้รู้สึกไม่พอใจต่อการกระทำของพ่อของเขายิ่งนักตัวของเขาได้กล่าวมาว่าเหตุใดพ่อของข้าต้องทำกับข้าถึงขนาดนี้ทั้งที่เด็กคนนั้นมันเป็นเพียงแค่ทาสเท่านั้นแต่ในขณะที่เด็กคนนี้กำลังถูกจับขังอยู่เพียงลำพังในตอนนั้นดูเหมือนว่าสถานการณ์ภายในเมืองจะวุ่นวายเป็นอย่างมากเพราะเนื่องจากว่าหลังจากที่กษัตริย์แห่งแคว้นสางได้ประกาศท้าทายจากเหล่าทวยเทพออกไปมันทำให้ผู้คนไม่สามารถที่อยู่ที่นี่ได้ต่อไปแล้วและตัดสินใจที่จะหนีออกไปทันทีและเนื่องจากที่ตอนนี้สถานการณ์ภายในเมืองวุ่นวายเป็นอย่างมากเด็กคนนี้ไม่มีทางเลือกเขาตัดสินใจที่จะหนีออกจากโกดังและรีบมุ่งหน้าไปหาแม่ของเขาอย่างไม่รอช้าและฉากได้ตัดมาที่ด้านหอดูดาวณใจกลางแคว้นสางในตอนนี้มีหญิงสาวรูปงามนางหนึ่งที่กำลังเฝ้ามองเมืองที่เกิดความโกลาหลและวุ่นวายถึงขนาดนี้และหญิงสาวคนนี้ก็คือภรรยาของกษัตริย์แห่งแคว้นสางหรือก็คือแม่ของเด็กที่ถูกจับขังเอาไว้แต่ทว่าในตอนนั้นก็กลับมีชายผู้หนึ่งเดินเข้าหาตัวของนางและชายผู้นี้ก็คือปรมาจารย์แห่งดาบเขาได้กล่าวมาอย่างไม่รอช้าเมืองแห่งนี้ใกล้ที่จะล่มสลายลงแล้วและหญิงสาวผู้นี้นางมีนามว่าต้าจีนางได้กล่าวสวนกลับไปอย่างไม่รอช้าถ้าโชคชะตาไม่กำหนดให้เป็นเช่นนี้ตัวของข้าไม่มีทางเลือกข้าเตรียมใจรับเรื่องทั้งหมดเอาไว้แล้วแล้วจากนั้นตัวของนางได้หันไปกล่าวกับชายคนนั้นออกไปทันทีเลยว่าจื้อหยีข้ารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่เจ้ามาในครั้งนี้ตอนที่เจ้าจากไปแบบไม่ลาในตอนนั้นข้าและท่านอ๋องรู้สึกเป็นห่วงเจ้าเป็นอย่างมากจื้อหยีได้ตอบกลับทันทีเลยว่าหลังจากที่ข้าได้ยินข่าวข้ารีบกลับมาทันทีเหตุใดถึงเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้นนางได้ตอบกลับอย่างไม่รอช้าแคว้นโจได้อาศัยพลังจากเหล่าทวยเทพและบุกโจมตีพวกเราอย่างบ้าคลั่งในตอนนี้พวกเราไม่สามารถที่จะต้านเอาไว้ได้แล้วเจ้าพูดถูกที่เมืองนี้กำลังจะล่มสลายทางด้านจื้อหยีได้กล่าวกับนางออกไปทันทีในตอนนี้เหล่าทวยเทพตามล่าท่านอ๋องเพียงคนเดียวเท่านั้นแต่ทว่าตัวของข้าสามารถที่จะพาเจ้าหนีออกไปได้แต่เมื่อตัวของนางได้ยินแบบนั้นนางไม่ได้ตอบสิ่งใดกลับไปเลยแม้แต่น้อยนางก็ทำได้เพียงแค่เงียบเท่านั้นและฉากได้ตัดมาด้านจี้ฝ่ากษัตริย์ในแคว้นโจในตอนนี้ตัวของเขาได้นำกองกำลังมากมายบุกโจมตีแคว้นสางตามคำบัญชาของเหล่าทวยเทพทางด้านชายชราได้กล่าวมาอย่างไม่รอช้าตัวของข้าขอแสดงความยินดีต่อความยิ่งใหญ่ของท่านในคืนนี้และตัวของท่านยอมเชื่อฟังคำบัญชาของเหล่าทวยเทพและจัดการกับพวกทรยศแสดงให้เห็นถึงความชอบธรรมบนโลกใบนี้และถ้าในคืนนี้ตัวของท่านสามารถทำมันได้ท่านจะถูกแต่งตั้งให้เป็นบุตรของพระเจ้าคนต่อไปในตอนนั้นกษัตริย์ในแคว้นโจได้กล่าวกับลูกน้องของเขาออกไปว่าในตอนนี้